สวัสดีครับ วันนี้แอดมินวินช่องคู่หูริยาครับพามาอยู่ในบรรยากาศของการฟิตซ้อมนะค่ายศิษย์ดวงสมพงษ์ครับตำบล เชียงยืนอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามครับ ตอนนี้ นะครับลูกพี่พามาตามนักมวยเพราะว่าออกมาวิ่งนานมากแล้วไม่กลับค่ายสักทีครับ <laughs> พอหันมาเห็นเนี่ยวิ่งกันกระเจิงเลยครับสับแหลกสับแหลกโดยเฉพาะคนนี้ครับเพชรอีสาน และอีกกลุ่มหนึ่งครับตอนนี้สวนทางกลับเข้ามายังค่ายแล้วครับ นะนำโดยมดคันไฟครับ
ลูกพี่มึงไปไหน ฮะ เดี๋ยวกับไผ่เดี๋ยวไผ่ฮะ ไปแขนใจมาเลยเร็ว ไปก็ได้ก่อนเลยร้อย
นี่แหละครับวันเฉลิม ศิษย์ดวงสมพงษ์ครับกลับมาก็เต้นยาง แสนชัยศิษย์สจ มดคันไฟ ปาร์ตี้ศิษย์ดวงสมพงษ์ครับนี่ก็ไม่ น้อยกว่าใครละครับ นะหายใจกันยาวๆไปเลยนะฝึกความอดทนล่ะครับ นี่นะเข่า เน้นเน้น แน่นแน่นนะ วันเฉลิมก็ต้องเข้าแล้วครับนะเต้นยางเสร็จก็มาเข้ากระสอบเหมือนกัน นี่นะฮะ มวยเล็กมวยสั้นแต่ว่านะเข่านี่ไม่กลัวใครแล้ว นะผ่านจาก station ของการนะครับเด้งกระสอบก็มี นะมาเบิ้ลแข้งแล้วครับ ยาวๆไปนะ ห้าสิบครับ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนก็ <laughs> นี่นะครับหมดจากลูกชายนะกลับไปนั่งหายใจยาวๆเสร็จแล้วก็ลูกสาวต่อแล้วครับ ปาร์ตี้สิทธิ์ดวงสมพงษ์ครับนะเบิ้ลแข้งซ้าย นะไอ้ดวงสมพงษ์ก็ เทรนนะครับนี่นี่เตะ นะครับเตะแบบนี้นี่ทำให้ นะฮะ การออกแข้งนี่มันช้านะครับ นะเพราะนั้นเนี่ย ก็จะสอนให้เตะเฉียงสี่สิบห้าองศาแล้วครับ นะเตะกระสอบไม่ต้องคว่ำแข้งนะ ต่อไปก็น้ำตาลน้อยครับ นะถึงรอบน้ำตาลน้อยมาเด้งกระสอบ ห้าสิบครับ นี่ตีให้ดูตีให้เด็กมันดูนี่ตีแบบนี้ มาไหมอึ๊บ เออเออเออมามามา เนี่ยครับเด้งแบบนี้ยกละห้าสิบสี่ยกครับยาวๆไป นะครับพักกันประมาณสามสิบวินาทีต่อยกครับ ต่อไปนี่นะครับ ได้เพิ่นก็มาเบิ้ลกระสอบเพื่อน นะครับห้าสิบครับจะตัวใหญ่ตัวเล็ก นะ <laughs> เราบอกว่าเรากินข้าวมาหลาย นะครับก่อนซ้อมเรากินข้าวมาหลายว่าซั่นค่อยจุกนะครับ <laughs> เอาเตะไปพักไปเตะไปคุยไปครับ นี่กำลังใจนะครับนักมวยน้อย นะไม่ได้ซ้อมแต่ขอนุ่งกางเกงมวยมาให้กำลังใจก็แล้วกัน เนี่ย เบิ้ลกระสอบเสร็จก็เข้าเป้าแล้วครับ นี่นะฮะบินตรงมาจากสหรัฐอเมริกา เนื่องจากว่าพี่ดวงสมพงษ์เพิ่นเคยไปสอนอยู่ที่โน่นนะครับแล้วก็มีลูกศิษย์ อยู่ที่โน่นฮะ ก็เลยติดตามมานะครับมาเที่ยวเมืองไทยด้วยแล้วก็มาเรียนมวยด้วย นะครับมี นะค่ายนี้นี่มีครูมวยนะครับอยู่สามท่านนี่นะครับ มวยเล็กมวยใหญ่ก็หมุนกันเข้ามาแล้วครับ นะเข้าเป้า นะคนละสองยก ครับยกละห้านาที ก็ฝึกจังหวะจะโคนในการออกอาวุธด้วยนะครับความคมความเร็ว ครับแล้วก็รูปแบบการเข้าทำนี่แข้งซ้ายมวยซ้ายมวยซ้ายครับตัวนี้นี่เตะซ้ายเข่าซ้ายแล้วก็ ตีตีแล้วก็ แล้วก็แล้วก็ โอ้ไม่ผลักออกเตะ <laughs> นี่เลย <laughs> นะ เตะแล้วมือ นะแล้วมือตกครับก็จะโดนสวนเป็นธรรมดา นะครับสร้างความเคยชิน นะให้ต้องป้องกันตัวตลอดเวลาครับ นี่เนี่ยเข่าลอย หมดยกก็กดไปสิบที เอาขึ้นได้ห้า <laughs> เจ้ามดคันไฟครับนี่ก็ นะ อีซ้ายจากสารคาม
การใหญ่สาขาเว้ยเออ เอ๊ะ ไป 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 เอ๊ะไป ไป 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 อ่ะนะครับเดี๋ยววันนี้มี นะครับท้าทายความแข็งแกร่งนะครับของร่างกายโดยการนะครับให้เด็กๆนะเด้งกระสอบนะเด้งตีเข่ากระสอบนะครับใครได้เยอะสุดนะครับมีเสื้อนะ ที่ระลึกของนะครับมวยไทยงานไหมขอนแก่นครับนะให้หนึ่งตัวนะครับนี่เสื้อสวยๆแบบนี้เลยเสื้อแบบนี้ นะ ก็จะมอบให้กับนะครับเด็กๆที่ เด้งได้เยอะที่สุดเออเราเราจับเวลาไหมเนี่ย เอาเยอะที่สุดเลยนะ เอา เอาคู่ไหนก่อน เอาเข้าเลยเข้าเลย เอ๊บไม่แบ่งชายแบ่งหญิงแล้วเอาเลยนะครับ ใครจะทนกว่ากัน <laughs> เราเอาเสื่อมาปูนั่งรอดีไหม <laughs> ปาร์ตี้ได้เท่าไหร่แล้ว ร้อยห้าสิบแล้ว ปาร์ตี้บอกว่าร้อยห้าสิบแล้วหอบฮักเลย <laughs> เออ ปาด ปวดสองร้อยพุ่นแล้วนี่ เออ ผมผมว่าเราต้องเปลี่ยนกติกา <laughs> โอ้ยว่ะ เออ ดูตอนนี้คนที่คนที่รอนี่ <laughs> หน้าซีดหมดแล้ว <laughs> นะคนที่รอแข่งนี่หน้าซีดหมดแล้วตอนนี้ เมิด มันต้องจับเวลาต้องจับเวลา ทดสอบความเร็ว เท่าไหร่แล้วครับคนนับ
ห้าเอ็ดห้าสิบสองห้าสิบสามสองร้อยห้าสิบห้าสองร้อยห้าสิบหก
ปา ตีเป็นสองร้อยไหม ปาดมีใครให้มากกว่านี้ไหมฮะ <laughs> มีใครให้มากกว่านี้ไหม ยอมแล้ว ดาบี้บอกว่ายอมสิยอมมาดิสู้ปะ สู้นี่ นะใครตีได้เยอะที่สุดครับนะรับเสื้อที่ระลึกนะครับมวยไทยงานใหม่หนึ่งตัวนะตอนนี้ นะครับ สามร้อยยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ เจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามร้อยสามสิบผ่าน <laughs> ดาบี้ ยังสู้ไหมนี่ ไม่สู้เลย <laughs> ดาบี้บอกว่าไม่สู้แล้ว นี่แหละครับแข็งแกร่งแข็งแรง นะ เหมือนส่งเหมือนส่งตัวแทนค่ายมาเข้าประกวดเลยอ่ะตอนเนี้ย สี่ร้อยแล้วเนี่ย ยังได้อีกไหมนี่ ยังได้อีก โบตีหอดห้าร้อยพุ่นละ พอแล้วอาจารย์ นะครับเอารับเสื้อหนึ่งตัว นะถือว่าเป็นตัวแทนค่าย มาตีอยู่ผู้เดียวไหม
ใครเกินร้อยห้า
เอางี้ เอางี้เอางี้เพราะว่าทุกคนตีเกินหมดอยู่แล้ว ผมจับเวลาหนึ่งนาที หนัก หนักหน่วงรุนแรงเออถ้าเบาๆไม่เอาไม่ได้คะแนนเพราะนั้นนี่ต้องหนักหน่วงรุนแรงหนึ่งนาทีใครได้เยอะสุดถ้าเกิดว่าใครเริ่มตีเบาผมผมตัดเลย หนหนไปแล้วหนักหนักนะหนักเอาไปเอ๊บเริ่ม หนึ่งนาทีหนึ่งนาที เพชรอีสานนะครับเป็นอาสาสมัครคนแรก เบาแล้วเว้ยเบาแล้วเว้ย <laughs> ได้เจ็ดสิบสองครั้งหนึ่งนาทีได้เจ็ดสิบสองครั้ง มา หนึ่งนาที หนึ่งนาทีใครจะแข่งใครจะแข่งวันเฉลิมเอาเปล่า เจ็ดสิบสองครั้งเองนะวันเฉลิมนะ หนึ่งนาทีมาแล้ว มีใครจะเอาไหม น้องแตงเอาเปล่า หนึ่งนาทีอันนี้อันนี้ได้อยู่แล้วนี่ได้ตัวหนึ่งอยู่แล้ว
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว อ้าว ไม่มีแล้วสรุปมีใครได้มั่งเนี่ย
ไม่มีคนนี้
มดคันไฟ มดคันไฟลงค่ายอะไร ต่อเฉลิมศรีนะครับตีไป สี่ร้อย <laughs> ตีไปสี่ร้อยกว่านะครับน่าจะใส่ไซส์ M ได้ ไซส์ M พอดีนะครับเดี๋ยวเบิกเสื้อไซส์ M มาหนึ่งตัวแล้วก็ไอ้เจ้า เมื่อกี้ปาร์ตี้ตีไปร้อยห้าสิบอ่ะ เออตีไปร้อยห้าสิบอ่ะปาร์ตี้ นะครับปาร์ตี้ตีไปร้อยห้าสิบ นะแล้วก็ มีเพชรอีสานนะครับนะอีกหนึ่งตัว เออ เอ็ม สอง เอส หนึ่ง มานะครับอ่าให้เป็นที่ระลึกกับเด็กๆครับที่นะได้ร่วมกิจกรรมนะครับ ได้ยังใครได้เสื้อบ้าง ใส่ได้ใช่ไหม ได้ไซส์อะไร ไซส์ S เออ มดคันไฟได้แล้วได้ไซส์อะไร M โอเคใส่ได้ แล้วก็มีเพชรอีสานเนาะได้ เอานะครับเดี๋ยว วันนี้ก็ฝากบรรยากาศการฟิตซ้อมของศิษย์ดวงสมพงษ์ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ นะเดี๋ยวไว้นะครับรอบหน้าจะไปค่ายไหนนะครับฝากติดตามแล้วก็ให้กำลังใจแอดมินวินคู่หูรีอาด้วยนะครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ